ของเฮาเกิดมาทั้งเบิดนี่ล่ะ เกิดมาเพราะความบ่รู้ว่าตัวเองเห็นแก่ตัว เกิดมาเพราะความไม่รู้ว่าตัวเองเห็นแก่ตัว คนเห็นแก่ตัวนี่เฮ็ดได้ทุกอย่างเด้ เพื่อที่จะให้ได้ ให้มี ให้เป็น ทุกย่างก้าวมีแต่การวางแผน ทุกการเห็นมีแต่การวางแผน ในความอยากได้ เห็นหนังปึ๊บ มันสิคิดปั๊บเข้ามาใส่ว่า อยากได้เด้ อันนั้นอันนี้จะเป็นของกูแล้วกูสิเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ เนี่ย ทุกการได้ยิน มีแต่ความวางแผนเหมือนกัน ถ้าเขาดีกว่าก็อิจฉา ก็ทำลายเขา ถ้าเขาเลวกว่า เขาบ่ได้ดีส่ำเจ้าของ ฐานะบ่ส่ำเจ้าของ หรือการศึกษาบ่เท่าเจ้าของ เหยียบย่ำ นั่นแหละ แต่ว่าเฮาเกิดมาเพราะความบ่รู้ตัวเองเลยว่าตัวเองเกิดมาเพราะความเห็นแก่ตัว คนเห็นแก่ตัวนี่ ฆ่าคนก็ได้ ฆ่าสัตว์ก็ได้ ลักของก็ได้ เฮ็ดตามอำเภอใจเจ้าของที่ตัวเองอยากได้ อยากให้เป็น บังคับผู้อื่น ข่มเหงผู้อื่นก็ได้ ขี้ตั๋ว โกหก ให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สิน โยนความผิดได้ทั้งนั้น มอมเมาผู้อื่นให้เสียหายก็ได้ ถ้าบ่ได้ตั้งใจบางทีฉลองความได้ตั้งใจตัวเอง เมาตัวเองก็ได้ กินเหล้าเมายาไป นั่นแหละ เขาว่าเห็นแก่ตัวเป็นแบบนี้ เฮ็ดได้ทุกอย่าง ทำลายได้ทุกอย่าง แต่ว่าเพื่อตัวเอง คนบ่เข้าใจเด้คำว่าเห็นแก่ตัว ถ้าบ่หากินสิได้บ่ บางทีในความทำมาหากินก็ลักเอาก็มี ลักเอาเพื่อความผิดก็มี อุ้ย หลายอย่างเพื่อความอยากได้ อยากมี อยากเป็นนั่นเอง นี่แหละ พวกเฮาเกิดมา ก็เพราะว่าเหตุแห่งความบ่รู้ว่าตัวเองเป็นคนที่เห็นแก่ตัว ฉะนั้นถ้าเฮาระลึกถึงการกระทำของตัวเอง ความคิดเจ้าของเอง กับชีวิตที่ผ่านมา และปัจจุบันเดี๋ยวนี้ ลองระลึกเบิ่ง ความเกิดเป็นทุกข์ขนาดใด ความเกิดต้องเฮ็ดให้เฮาทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง หนทางแห่งความบ่เกิด ให้มันกลับกันตั๊ว วางความเห็นแก่ตัว เพราะว่าเฮารู้แล้ว ว่าเฮาเกิดมาเพราะความไม่รู้ว่าตัวเองเห็นแก่ตัว จึงแสวงหาความสุขสบายให้แก่ตัวเอง โดยการทำร้ายผู้อื่น แต่ที่นี่เฮาฮู้แล้ว ว่าเฮาต้องสละความเห็นแก่ตัวออก ก็ต้องไม่ฆ่า ไม่เบียดเบียน ไม่ทำร้าย ทั้งคนและสัตว์ ทั้งมนุษย์และอมนุษย์ บ่เสียชีวิต บ่เสียทรัพย์สิน บ่บังคับขืนใจ ทั้งมนุษย์และอมนุษย์คือสัตว์ หมูหมากาไก่ ช้างม้า วัว ควาย เป็ด หลายอย่าง ข่มใจออกจากกาม หมายถึงอารมณ์ที่เฮายินดีพอใจ เฮาฮู้ว่าโทษของมัน คืออารมณ์ยินดีพอใจในรูป ในรส ในกลิ่น ในเสียง ในสัมผัสทางกาย หาวิธีข่ม แล้วก็ไม่โกหก ทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ไม่มอมเมา ไม่มอมเมาใครทั้งสิ้น แล้วก็บ่เมาตัวเองพร้อม บ่เฮ็ดให้ตัวเองมึนเมา แล้วก็บ่พยายามที่สิใช้เล่ห์เหลี่ยมเฮ็ดให้ผู้อื่นมึนเมาไปพร้อม บ่ว่าเมาภายนอก เมาโลก เมาเหล้า หรือเมาภายในคือเมาความเห็น พยายามสิให้ผู้อื่นคล้อยตามเชื่อตนเองจั่งซี้ เฮาก็เฮ็ดกลับกัน นั่นแหละ สละความเห็นออก ความเห็นแก่ตัว ช่วยเหลือบุคคลผู้อื่นทั้งคนและสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ผู้ใด มีสิ่งใดก็แบ่งปัน กลับกันเด้ กลับกัน ร่างกายเฮามีอยู่ เฮาก็บ่ฆ่าไผ ใจเฮาก็บ่ฆ่าไผ กายและวาจา กายวาจาใจ ไม่ทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดทั้งมนุษย์และอมนุษย์ คนและสัตว์นั่นแหละ ไม่ลัก แต่ว่าตัวเองมีสิ่งใดก็แบ่งปันสิ่งนั้นเท่าที่ตัวเองมี บ่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของ อาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม เครื่องประดับประดา เครื่องใช้สอยต่างๆ ที่อยู่อาศัย ตลอดทั้งอาชีพและการงาน การแนะนำความรู้ให้ สละ เห็นโทษของกาม เห็นโทษของรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส และอารมณ์ความรู้สึกที่เจ้าของเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในความอยากให้มันได้ อยากให้มันเป็นแบบนี้ตลอด นะครับ คำว่าโกหกให้ผู้อื่นเสียชีวิต ต่อไปเฮาก็คือเป็นบุคคลผู้มีสัจจะ พูดความจริง แนะนำสิ่งที่มันมีประโยชน์ ทั้งมนุษย์และอมนุษย์ ที่ใช้กุศโลบายต่างๆ ก็เพื่อที่จะให้เขาทางให้เกิดความสงบสันติ พูดประสานสมานมิตร เพื่อให้เกิดความอยู่ด้วยกันด้วยความมีเมตตา ฉะนั้นคำว่าโกหกเลยเกิดกลายเป็นคนที่มีสัจจะ สละออก บ่มอมเมาผู้ใดไปในทางที่เห็นผิด สุราเมรยะเฮาก็เอาสัมมาทิฏฐิเข้าไปแทน มีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง บ่มอมเมาโดยความเห็น บ่มอมเมาความคิด บ่เมาจิตวิญญาณเขา ฉะนั้นจึงบอกว่าถ้าเฮาศึกษาอยู่ในแค่ศีลห้า มันก็บรรลุแล้วล่ะ คือบรรลุได้ดวงตาเห็นธรรม ดวงตาเห็นธรรมคือเห็นตามความเป็นจริงเนี่ย เห็นตามความจริงว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม เกิดมาตาย บ่มีผู้ใดมีความจีรังยั่งยืนแม้วัตถุสิ่งของ เห็นตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างย่อมเกิดแก่เหตุ มีปัจจัยให้เป็นผล เห็นตามความจริงว่าบ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดในโลก มาดลบันดาลสิ่งใดผู้ใดได้เลย ตามความจริงว่าตนจะต้องเป็นที่พึ่งของตน นั่นแหละ เอาตัวนี้เข้าไป แทนคำว่าสุราเมรยะก็ดี มันบ่แม่นแค่ว่ามอมเมาทางภายนอกของกายเด้ มันมอมเมาทางจิตวิญญาณ มีความเชื่อมีความ หลอกลวงเขาบัดนี้เฮาบ่เอา ความคิดใดก็ช่างคิดแล้วล้วนแล้วแต่เป็นความคิด ที่เห็นตามความจริงออกจากกามให้มันได้ออกจากความเห็นผิดออกจากความเห็นแก่ตัว นั่นแหละ การพูดต่างๆก็พูดแต่คำจริง การกระทำต่างๆก็ทำตามความเป็นจริงและไม่ได้ทำในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์และไม่เบียดเบียนใคร สัมมาอาชีโวก็เลี้ยงชีพ ก็คือ กายวาจาใจในการเลี้ยงชีพก็ ไม่เป็นไปด้วยความเบียดเบียนทำร้ายให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน สติก็ระลึกถึงระลึกคำว่าสตินี่เป็นคำกว้าง ระลึกความ ควรและไม่ควร เป็นประโยชน์และเป็นโทษระลึก ใดควรใดบ่ควรใดมีประโยชน์เฮ็ดไป จิตมันก็ตั้งมั่นในความดีเองเนาะ เรียกว่าสัมมาสมาธิ จิตตั้งมั่นบ่หวั่นไหวในความดี จั่งซั้นในความดีคำว่าความดีคือ สรุปความดีชัดเจนเลยก็ได้ว่าไม่เบียดเบียนทำร้าย ให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ มันก็บ่กังวล ในโทษต่างๆที่สิขึ้นมาหาตน มันบ่กังวลเด้บ่คิดว่าไผสิมาฆ่าบ่กังวลว่ากูฆ่าสัตว์พร้อม สัตว์อื่นๆบ่กังวลว่าตัวเองลักบ่กังวลว่าตัวเอง กระทำผิดขืนใจผู้อื่นอีก บ่กังวลว่าเฮาได้ไปตั๋วให้คนเสียชีวิตทรัพย์สินอีกบ่ได้กังวลว่าเฮาบ่ได้มอมเมาผู้ใด หรือมีโทษให้ความสนับสนุนผู้อื่นทั้งกินเหล้า เมายา บ่ได้กังวลหยังนะ เมื่อมันบ่กังวลนั่นนี่ก็คำว่าสัมมาสมาธิจิตมันก็ตั้งมั่นมันก็บ่หวั่นไหว ไม่หวั่นไหวต่ออกุศลใดๆเพราะมันบ่คิดเข้ามา มันบ่คิดเข้ามานี่แหละที่พระเจ้าเพิ่นเน้นหนักหนาอยู่ทุกพระองค์พร้อมสัพพปาปัสสะ อะกะระณังกุศลัสสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธรังศาสนัง จงทำจิต ที่ขาวรอบหมายถึง อย่าไปคิดถึงแต่สิ่งต่ำๆอย่าไปคิดถึงในสิ่งในความเห็นแก่ตัวของตัวเองหลาย จง คิดถึงเฉพาะเฮ็ดจั่งใดเฮาสิสร้างประโยชน์ให้ทั้งมนุษย์และอมนุษย์คนและสัตว์นี่ได้มากขนาดไหน ได้มากเพียงใดนี่คือว่ากุศล คือความฉลาดแหลมคม ในการที่เอาตัวเองรอด คิดถึงแต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ทั้งมนุษย์และอมนุษย์แล้วก็บ่เบียดเบียนเขา แต่คนคิดได้เรื่องนี้มันก็ไหลเข้าไป ในเรียกว่าจิตมันก็บ่หวั่นไหวในการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้นแหละ ประโยชน์นี่ประโยชน์ทั้งมนุษย์และอมนุษย์ แหละถือว่า <coughs> เพิ่นว่าให้เฮาทำจิตให้ขาวรอบมันก็ต้องแปลอีก ปลอดจากอกุศลก็ต้องแปลอีก และจึงแปลว่า พยายามทำแต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ทั้งคนและสัตว์เถิด โดยบ่เบียดเบียนโดยบ่ไปลักมาปล้นจี้ฆ่ามาเกลือตั๋วคนมาโกหกผู้อื่นได้มาด้วยกันโกหกหลอกลวงหรือมอมเมาความเห็นของผู้อื่นมา ให้เขาเห็นด้วยตัวเขาเอง คำจริงคำสัตย์ต่างๆคือว่า จึงมีชีวิตเป็นอยู่โดยชอบธรรมตามความเป็นจริงโดยไม่เบียดเบียนทำร้ายผู้ใดผู้หนึ่งเสียทรัพย์สิน จิตจังซี่จิตเบา จิตบ่เกาะเกี่ยว จากการกระทำทั้งหลายทั้งปวงไม่หวังผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น จากบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งทั้งคนและสัตว์ บ่หวัง ไม่หวังว่าคนนั้นจะมันยกย่องว่าเราเป็นคนดีบ่เอาแม้คำสรรเสริญก็ไม่เอา บ่ได้ปรารถนารางวัลใดๆ เมื่อจิตบ่มีที่เกาะบ่มีที่ตั้งบ่มีที่คิดถึงในความอยากได้ ได้ชื่อเสียงก็ยังบ่เอาสิภาษาหยังกับวัตถุ มันก็ไปของมันเองง่ายๆนะ จิตที่ปราศจากความอยากได้ใดๆทั้งสิ้นแล้ว ก็เป็นจิตที่ นิพพาน โล่ง จากการกระทำทั้งปวงโล่งจาก ความคิดก็บ่มีอีก คิดว่าอยากได้ก็อยากเป็นนั่นแหละบ่มีโล่งโปร่งเบิด ใช้ชีวิตอยู่แค่ว่า เพื่อผู้อื่นเท่านั้น ใช้ชีวิตนี่แค่เพื่อผู้อื่นเด้ ตนเองหมดความหมายหมดความเห็นหมดประโยชน์คือไม่เอาประโยชน์แห่งตนไม่ได้เห็นว่าตนดีไม่ได้เห็นว่าตนเก่งไม่ได้เห็นว่าตนฉลาดไม่ได้เห็นว่าเราทำเพื่อสิ่งหนึ่ง ว่าทำเพื่ออีกอย่างเลย นั่นแหละจังว่าแต่ละคน เฮามีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่นเท่านั้นบ่ได้เป็นไปเพื่ออย่างอื่นเลยบ่มีความอยากเป็นนั่นแหละเพราะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโค วินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุฑฒาปจายโน จ ตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง
รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะ